สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนคณิตศาสตร์กับคุณครูแซนดี้นะคะ วันนี้นะคะคุณครูแซนดี้ก็ยังสอนอยู่ในบทเดิมนะคะ บทที่ห้า เรื่องร้อยละนะคะ บทนี้จะเนื้อหาเยอะนิดนึงนะคะ มีเรื่องสำคัญที่เราจะต้องเรียนนะคะ เพราะว่าเรื่องร้อยละเนี่ยเป็นเรื่องที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ แล้วก็เรื่องที่คุณครูแซนดี้จะสอนต่อไปเนี่ยเกี่ยวข้องกับชีวิต ประจำวันของเรามากๆเลยนะคะ ไม่เชื่อลองถามคุณพ่อคุณแม่ดูนะคะ ในเรื่องของการลดราคานะคะ เวลาที่หนูซื้อของเนี่ย บางทีเนี่ยบางร้านบางห้างร้านบางซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเขาก็จะไม่บอกหรอกว่า เอ่อ ลดหนึ่งร้อยบาท ลดสองร้อยห้าสิบบาท ลดสิบห้าบาท เขาจะเขียนเป็นว่าลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือลด สิบเปอร์เซ็นต์ หรือบางทีลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และไอ้ตรงลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันหมายความว่าอย่างไรนะคะ วันนี้คุณครูแซนดี้ก็จะสอนในเรื่องนี้ค่ะ เวลาที่หนูไปห้างต่างๆ หนูจะได้รู้ว่าอ๋อ เราต้องจ่ายเงินเท่าไหร่นะ ถ้าป้ายมันเขียนว่าลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าใจไหมคะ โอเคค่ะ ถ้าเรียนพร้อมแล้ว ไปกันเลยจ้า นะคะ ในเรื่องของการลดราคาเนี่ย ก็จะครูก็จะยกตัวอย่างให้วันนี้จะมีตัวอย่างอยู่ สาม ข้อนะคะ มาดูที่ตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยค่ะเด็กๆนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ คุณครูแซนดี้จะอ่านโจทย์นะคะ หลักของการอ่านโจทย์ปัญหาเนี่ยควรที่จะอ่านสามรอบ ถ้าไม่เข้าใจสี่รอบ ห้ารอบ หกรอบ นักเรียนเชื่อไหมว่าบางโจทย์ปัญหาเนี่ยที่มันโอ้โหบางบรรทัดเนี่ยมีประมาณ ห้าหก บรรทัด ขนาดคุณครูแซนดี้เป็นครูแล้วนะคะ คุณครูแซนดี้ยังอ่านโจทย์เนี่ยประมาณเกือบ หกเจ็ด รอบนะคะ เพราะฉะนั้นอ่านรอบเดียวไม่รู้เรื่องแน่นอนนะคะ เด็กๆ อ่าอย่างน้อยอ่านสามรอบ รอบที่หนึ่งอ่านผ่านๆไปก่อนให้เรารู้ว่าอุ้ยมันมีตัวเลขอะไรบ้าง แล้วมันมีตัวละครอะไรบ้างนะคะ รอบที่หนึ่งค่ะ เรามาอ่านกัน ร้านเครื่องเขียนติดป้าย กล่องสี่ไม้ กล่องละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของราคาที่ติดไว้ ร้านเครื่องเขียนลดราคาอุปกรณ์ วาดรูปชุดนี้กี่บาท อ่านรอบที่หนึ่งเห็นไหมคะ ไม่เข้าใจหรอก มาอ่านรอบที่สอง เริ่มวิเคราะห์ว่า เอ๊ะ รอบที่สองเนี่ย เราจะต้องใช้สูตรคำนวณอะไรนะ ใช้การบวกลบคูณหารอะไรนะ นะคะ มันเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรนะคะ อ่านอีกรอบนึงนะคะ กล่องเครื่องเขียนติดป้ายกล่องสีไม้กล่องละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้คือหนึ่งวรรคค่ะเด็กๆนะ ฝึกการเว้นวรรคของโจทย์ปัญหานะคะ ลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ติดไว้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ติดไว้นี่คือหนึ่งวรรคนะคะ ร้านเครื่องเขียนลดอุปกรณ์ราคาชุดนี้กี่บาท วรรคนี้วรรควรรคสุดท้ายคือคำถามนะคะ อ่ะทีนี้คุณครูแซนดี้ก็จะเอาแล้วมันจะได้กี่วรรควรรคที่หนึ่งวรรคที่สองแล้วก็วรรคที่สามเราจะเอาสามวรรคนี้มาเขียนในการแสดงวิธีทำนะคะ โอเค พูดง่ายๆก่อนนึกภาพกล่องสี่ไม้อ่ากล่องสี่ไม้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ สมมติว่านี่คือกล่องสี่ไม้ใช่ไหมอ่ากล่องสี่ไม้อันนี้คือสีอ่ากล่องสี่ไม้ ติดป้ายราคาไว้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนี่ยหมดเนี่ยที่คุณครูแซนดี้โชว์เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แต่พอเราไปซื้อเฮ้ยเขาบอกว่าเฮ้ยลดราคาเรากรี๊ดแตกเลยซื้อเลยทำไมลูกลดราคาต้อง สิบเปอร์เซ็นต์ คำว่าลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ลดสิบบาทนะ นะ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ติดไว้นะคะ ไม่ใช่ลดราคา อ่ะโอเค คุณนอกเรื่องแล้วอ่ะลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ติดไว้ ของราคาที่ติดไว้นักเรียนจะต้องตีความคำนี้ออกให้ออกของราคาที่ติดไว้นะคะถ้าใครเคยเรียนกับครูแซนดี้ตั้งแต่ต้นจะเข้าใจว่าคำว่าของข้อสังเกตของคำว่าของคือเครื่องหมายคือเครื่องหมายอะไรมันคือเครื่องหมาย คูณ นะคะมันคือเครื่องหมายคูณ นะโอเค โอเคเรามาแสดง วิธีคิดกันนะคะอันดับแรกนะคะคุณครูอยากให้นักเรียนลองคิด แก้โจทย์ปัญหาก่อนนะคะเรามาวางแผนแก้โจทย์ปัญหาอันนี้เก็บก่อนนะเรามาวางแผนแก้โจทย์ปัญหากันนะคะโดยใช้หลักของ bar chart นะคะดูนะสมมติว่ามันมีแท่งแท่งหนึ่งเป็นแท่งสี่เหลี่ยมนะคะมีแท่งแท่งหนึ่งเป็นแท่งสี่เหลี่ยม นะโดยไอ้แท่งเนี้ย มันมันก็คือกล่องสีไม้นั่นแหละนะคะแท่งเนี้ยมันคือหมดแท่งเนี้ยมันคือทั้งสีเหลืองอะค่ะมันคือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะมันคือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะตอนนี้คุณครูแซนดี้กำลังสอนหลักการแก้โจทย์ปัญหานะคะฝึกการวางแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้ bar chart คำว่า bar chart ก็คือการแทน รูปภาพหรือแทนโจทย์นะคะนะคะออกมาให้อยู่ในรูปธรรมอยู่ในลักษณะของแท่งสี่เหลี่ยมนะคะอ่ะทีนี้แท่งสีเหลืองทั้งแท่งเนี่ย ครูสมมุติว่ามันคือกล่องสีไม้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ลด สิบ เปอร์เซ็นต์ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ครูก็กะให้มันอยู่ราวๆนี้นะคะ ครูก็กะให้มันอยู่ราวๆนี้ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม โอเค แสดงว่าตรงเนี้ย ไอ้สีฟ้าเนี่ยที่งอกออกมาเนี่ยมันคือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่โจทย์ต้องการถามก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันกี่บาทล่ะ แล้วมันลดกี่บาท เพราะฉะนั้นไอ้ตรงที่มันเป็นช่องสีฟ้าทั้งหมดเลยเนี่ยมันคือส่วนที่เราแลเงาสีฟ้าเนี่ย โจทย์ต้องการถามว่าไอ้สีฟ้าเนี่ยมันราคากี่บาท ไอ้ตรงหยุมเดียวเนี่ย ไอ้ตรงหยุมเดียวเนี่ยมันราคากี่บาทนะคะ จากทั้งหมดที่เป็นแท่งสีเหลืองทั้งหมดนะคะอ่ะใครงงไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวไปดูตัวอย่างโจทย์ข้อต่อไปนักเรียนจะค่อยๆเข้าใจเองเนาะ อันนี้เพิ่งแค่ตัวอย่างแรกนะคะ อย่าเพิ่งกดปิดละกันล่ะ โอเค ไปดูหลักการแสดงวิธีทำ บางทีหลักการแสดงวิธีทำเนี่ยอาจจะดูง่ายกว่าได้ซ้ำนะคะ อ้าวไปกันค่ะ โจทย์ยังอยู่โจทย์เดิมอยู่นะคะ เด็กๆยังอยู่โจทย์เดิมอยู่นะคะ โอเค ต่อมาค่ะ เรามาเขียนวิธีทำนะคะ ยังอยู่โจทย์เดิมอยู่นะคะ วิธีทำนะคะ จากเมื่อกี้จำได้ไหมที่คุณครูแซนดี้แบ่งวรรคใช่ไหมคะ วรรคที่หนึ่ง แล้วก็วรรคที่สองนะคะ แล้วก็วรรคที่สาม เราเอาวรรคที่หนึ่งมาเขียนก่อนค่ะ วรรคนี้ค่ะ ปึ๊บ ร้านเครื่องเขียนติดป้ายกล่องสี่ไม้ราคากล่องละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ พอบรรทัดต่อไปค่ะ บรรทัดต่อไป เอาวรรคที่สองมาเขียนค่ะ ลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้แล้ว เราจะต้องแสดงวิธีทำ โดยเขียนบรรทัดที่สามว่า ลดราคาอุปกรณ์วาดรูป อันนี้เราจะคำนวณกันแล้วนะ จากบรรทัดนี้ค่ะ บรรทัดที่สองบอกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ติดไว้ นักเรียนคะจำได้ไหมคำว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเขียนเป็นเศษส่วนมันคืออะไรลูก สิบ ส่วนอะไร คำเปอร์เซ็นต์ต้องเทียบอะไรเสมอ เทียบ หนึ่งร้อย เสมอ มันคือ สิบ ส่วน หนึ่งร้อย ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจากไอ้ข้อความบรรทัดนี้ค่ะ คุณครูแซนดี้ก็จะเอามาเขียนได้เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็คือ สิบ ส่วนร้อย อันนี้หนูจะต้องรู้แล้วนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ เขียนได้เป็นคือ สิบ ส่วนร้อย ถ้าคุณครูแซนดี้บอก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็คือ ยี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ห้าสิบ ส่วน หนึ่งร้อย แต่ในที่นี้มันคือ สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็เลยเป็น สิบ ส่วน หนึ่งร้อย นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นใครอย่างงงนะว่า สิบหนึ่ง ส่วน หนึ่งร้อย มาจากไหน ต่อไปคำว่าของ คำว่าของคือเครื่องหมายอะไร คำว่าของคือเครื่องหมายคูณ คำว่าของในทางคณิตศาสตร์นะคะ มันคือเครื่องหมายคูณ ของอะไรล่ะ ของราคาที่ติดไว้นะคะ ตรงคำนี้นะคะ ราคาที่ติดไว้ ราคาที่ติดไว้เท่าไหร่เล่า เอาก็ติดไว้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทใช่ไหม มันก็เลยได้เป็นว่า สิบ ส่วนร้อยคูณ หนึ่งร้ ร้อยห้าสิบนะคะ ตัดค่ะ ตัดมีศูนย์ มีศูนย์ มีศูนย์ ตัดเลย โดยวิธีการตัดศูนย์ดูดีๆนะ ครูจะตัดตัวนอกก่อน ศูนย์ตัวนี้ตัดกับศูนย์ตัวนี้ และศูนย์ตัวนี้ตัดกับศูนย์ตัวนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เหลือหนึ่ง ตรงนี้เหลือหนึ่ง ตรงนี้เหลือเท่าไหร่ ตรงนี้เหลือสิบห้านะคะ สิบห้าคูณหนึ่งก็ได้สิบห้า ส่วนด้วยหนึ่งก็สุดท้ายแล้วมันก็คือ อันนี้นักเรียนจะต้องเข้าใจแล้วนะคะ การตัดเลขเนาะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ สิบห้า บาท เพราะฉะนั้นลดราคาเท่าไหร่คะ สิบห้า บาทนะคะ ตอบค่ะ เอาบรรทัดที่ เอาบรรทัดที่สามมาเขียนตอบก็คือ มาเขียนสรุปตอบก็คือ ร้านเครื่องเขียนลดราคาอุปกรณ์วาดรูปชุดนี้ สิบห้า บาทนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่คุณครูแซนดี้บอกไป สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่คือลดสิบบาทนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ใช่คือลดสิบบาทนะคะ เพราะว่าโจทย์บอกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ติดไว้จะต้องเอามันมาคำนวณแบบนี้ก่อน เพราะฉะนั้น สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อยห้าสิบ อย่างที่อยู่ในโจทย์นี้มันคือลด สิบห้า บาทนะจ๊ะเด็กๆ โอเค ข้อที่หนึ่งผ่านไปยังงงอยู่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไปดูข้อที่สองกันค่ะ ไปดูข้อที่สองกันค่ะ ข้อที่สองค่ะ คุณครูแซนดี้จะอ่านโจทย์ให้ฟังนะคะ ร้านค้าติดราคาพัดลม หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ บาท ลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ติดไว้ ร้านค้าลดราคาพัดลมกี่บาท อ่านโจทย์รอบที่หนึ่งให้รู้ว่ามันคือตัวละครอะไร ตัวละครในที่นี้คือ ขายพัดลมนะคะ มันคือพัดลมนะคะ นะคะ มันคือพัดลม ทีนี้อ่านโจทย์ข้อที่สองเรามาหัดแบ่งวรรคกัน แบ่งวรรคนะคะ ร้านค้าติดราคาพัดลม หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ บาท นี่คือวรรคที่หนึ่งนะคะ ลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ติดไว้ นี่คือวรรคที่สอง และวรรคที่สามคือสิ่งที่โจทย์ต้องการถามนะคะ โจทย์ถามว่าลดราคากี่บาทนะคะ อ่ะ มาดู มีพัดลมหนึ่งอัน ติดป้ายไว้ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ บาท ยังไม่พอ กลัวลูกค้าไม่ซื้อ ลดราคาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่หมายความว่าลดราคา ยี่สิบ บาทนะจ๊ะเด็กๆ ไม่ใช่นะคะ เราจะต้องเอามันไปคำนวณอีก ถึงจะรู้ว่าราคาลดจริงๆแล้วมันเท่าไหร่นะคะ เข้าใจไหมคะ โอเค จากนั้นค่ะเด็กๆ คุณครูก็จะ สอนวิธีการแก้โจทย์ปัญหานะคะ วางแผนการแก้โจทย์ปัญหา ถ้ามันซับซ้อนยิ่งขึ้นเนี่ย หลักการแก้โจทย์ปัญหาในการวางแผนแก้โจทย์ปัญหา โดยลักษณะของ bar chart เนี่ย มันจะช่วยนักเรียนได้นะคะอ่ะมาดู มาวางแผนก่อนนะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบแสดงวิธีทำ เราต้องวางแผนความคิดก่อนเวลาอ่านโจทย์ปัญหา อ่านโจทย์ให้ละเอียดจากนั้นวิเคราะห์โจทย์วางแผน วาดโจทย์ออกมาให้ได้เป็นรูปภาพ และนักเรียนจะมองวิธีการแก้โจทย์ปัญหาได้ง่ายขึ้นนะคะ คุณครูจะใช้หลักการคือหลักการของ bar chart มันจะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ โอเคนะคะ สี่เหลี่ยมที่นักเรียนเห็นเนี่ยเป็นรูปสีไข่ไก่นะคะ แสดงราคาขายพัดลมทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ บาท ทั้งแท่งเนี้ย หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ บาท ลดราคานะคะ ลดราคา ลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ บาท คุณครูก็แสดงเส้นบาร์เส้นนี้ยาวๆ ซึ่ง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ บาท มันก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เทียบ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ บาท ให้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะลดราคาประมาณนี้ ประมาณสีแดงเนี่ยครูก็กะว่า เออ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา สิ่งที่โจทย์ต้องการถามคือสิ่งที่แรงเงาในช่องนี้มันจะกี่บาทนะคะ มันจะกี่บาทจาก หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ บาทเนี่ย มันจะลดกี่บาทนะคะ เพราะฉะนั้นโจทย์คือถามตรงนี้ค่ะว่า ไอ้ช่องสี่เหลี่ยมสีแดงๆอะค่ะ ที่คุณครูแซนดี้แลเงาเป็นเส้นขาวๆเนี่ยค่ะ ลกๆเนี่ยค่ะ มันลดเท่าไหร่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คุณครูขอเน้นย้ำอีกทีนึง ถ้าหนูอาจเจอไปเจอโจทย์ร้อยละ แล้วโจทย์บอกว่าลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ว่าลดราคา ยี่สิบ บาทนะจ๊ะเด็กๆ หนูจะต้องเอาคำว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ไปคำนวณอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ อย่าโดนโจทย์เขาหลอกมานะคะ โอ้ ทีนี้นะคะ พอเราแสดงเป็น bar chart แล้วนักเรียนจะมองภาพชัดเจนขึ้น จากนั้นเราไปแสดงวิธีทำกันเลยค่ะ ไปจ้า มาดูนะคะ จึงอยู่โจทย์ข้อเดิมนะคะ คุณครูแซนดี้ก็จะเขียนวิธีทำรอไว้เลยนะคะ อ่ะ ทีนี้เราจะเอาบรรทัดที่เราแบ่งเอาไว้ นี่คือหนึ่งบรรทัดที่เราแบ่งเอาไว้ใช่ไหมคะ เราจะเอาบรรทัดที่หนึ่งมาใส่ค่ะ ร้านค้าติดราคาพัดลม หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ บาท บรรทัดที่สองก็คือลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ติดไว้นะคะ ลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ติดไว้ ส่วนบรรทัดที่สามเราจะเอามาเริ่มคำนวณแล้วค่ะ เอาอะไรมาคำนวณ เอาบรรทัดนี้นะคะ แปลงบรรทัดนี้ออกมาให้อยู่ในรูปสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ เพื่อให้มันคำนวณได้ เพราะตอนนี้มันเป็นภาษาเขียนที่เป็นกอไก่ขอไข่นะคะ เราเรียกว่าภาษาเขียน เราไม่สามารถคำนวณอะไรได้เลย เราจะต้องแปลงจากภาษานี้ออกมาให้กลายเป็นบรรทัดนี้ออกมาให้เป็นตัวเลข อ่ะ มาค่อยแปลงกันนะคะ ลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่คุณครูแซนดี้บอก ยี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าคำว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่สามารถใช้ในการคำนวณอะไรได้เลย เราจะต้องแปลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้อยู่ในรูปเศษส่วนค่ะ และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นมันก็คือ ยี่สิบ ส่วนอะไรคะเด็กๆ เปอร์เซ็นต์เทียบอะไรเสมอ เทียบ หนึ่งร้อย เสมอใช่ไหมคะ เปอร์เซ็นต์หรือร้อยละ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะคะ ร้อยละต้องเทียบร้อยเสมอ เพราะฉะนั้นแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ยี่สิบ ส่วนร้อยค่ะ จากนั้นค่ะ คำว่าของ ของในทางภาษาคณิตศาสตร์มันคือเครื่องหมายคูณ ของอะไรล่ะ ของราคาที่ติดไว้ ราคาที่ติดไว้เท่าไหร่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ บาท ก็คูณด้วย หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ บาท จากนั้นเห็นไหมคะ จากที่มันเป็นบรรทัดตัวหนังสือ เราแปลงออกมาให้อยู่ในรูปทางคณิตศาสตร์ได้ละ ถ้าอยู่ในรูปนี้เราสามารถคำนวณได้แล้วค่ะ หลักการคำนวณมีศูนย์ตัดศูนย์ค่ะ ครูจะตัดศูนย์ตัวนอกของตัวล่างก่อนก็คือ หนึ่งร้อย ศูนย์ตัวนี้ตัดศูนย์ตัวนี้ ตัดตัวไหนก่อนก็ได้ ศูนย์ตัวนี้ตัดศูนย์ตัวนี้ เพราะฉะนั้นตัวนี้เหลือเลขหนึ่งไม่ต้องไปสนใจมันละ หนึ่งหารอะไรก็ได้ตัวนั้นนะคะ ตรงนี้ก็จะเหลือเลขสองนะคะ และตรงนี้ก็จะเหลือแค่หนึ่งร้อยสามสิบหกนะคะ ไม่ใช่ หนึ่งพัน แล้วนะคะ มันศูนย์โดนตัดไปแล้วมันก็จะเหลือแค่หนึ่งร้อยสามสิบหก เพราะฉะนั้นจับสองตัวนี้คูณกัน เพราะมันเชื่อมด้วยเครื่องหมายคูณ ก็จะได้เป็นสองคูณหนึ่งพัน เอ้ย สองคูณหนึ่งร้อยสามสิบหก ก็จะเท่ากับสองร้อยเจ็ดสิบสองนะคะ ใครที่ดูไม่ทันให้หนูสต็อปไว้ก่อนนะคะ หลักของการเรียนที่เป็นวิดีโออย่างเงี้ย ถ้าหนูฟังไม่ทันนะคะ หนูสามารถย้อนคลิปกลับไปดูเมื่อสองนาทีที่แล้วหรือห้านาทีที่แล้ว ดูให้มันเป็นสิบรอบ ใครที่ดูคลิปการสอนแล้วแค่หนึ่งรอบแล้วทำได้เนี่ยเก่งมาก แต่ครูเชื่อว่าส่วนใหญ่เนี่ยต้องดูสอง สาม สี่ ห้ารอบเป็นต้นนะคะ เพราะโด- โดยเฉพาะที่เราผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้เจอการเรียนในห้องเรียนเลยนะคะ แล้วเรามีโอกาสในการซักถาม เพราะฉะนั้นหนูต้องย้อนดูคลิปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบคือ เพราะฉะนั้นเราจะเอาบรรทัดที่ตรงนี้ที่เหลือนะคะ บรรทัดสุดท้ายมาสรุปตอบค่ะ เพราะฉะนั้นตอบร้านค้าลดลดราคาพัดลมอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสอง บาทค่ะ เห็นไหม เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นอย่าโดนหลอกนะคะ ตอนเด็กๆคุณครูแซนดี้เนี่ยไม่ค่อยตั้งใจเรียนคณิตหรอกโดนหลอกประจำเลย เพราะคุณครูแซนดี้จะชอบคิดว่าลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือลด ยี่สิบ บาท ไม่ใช่นะคะ พอเราเอามาคำนวณแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคา หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ บาท มันลดตั้งเท่าไหร่เนี่ย ลดตั้ง สองร้อยเจ็ดสิบสอง บาทใช่ไหมคะ อุ้ยลดเยอะเห็นไหม เออ ซื้อเลยเนี่ย ซื้อเลย <laughs> โอเค ต่อไปค่ะ ไปบรรทัด เออ ไม่ใช่ไปบรรทัด ไปดูตัวอย่างโจทย์ข้อที่สามกันค่ะเด็กๆ โจทย์ข้อที่สามค่ะ คุณครูแซนดี้อ่านโจทย์ให้ฟังนะคะ ห้างติดป้ายราคาเครื่องดูดฝุ่น แปดพันหกร้อย บาทนะคะ ลดราคาให้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากราคาป้าย ห้างลดราคาเครื่องดูดฝุ่นกี่บาทนะคะ อ่านบรรทัดนี้อ่านรอบแรกก็คือให้รู้ว่า โอ้เขากำลังถามเรื่องเครื่องดูดฝุ่นอยู่นะ แล้วเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยราคาเต็มมันเท่าไหร่ แปดพันหกร้อย บาท แล้วเขาลดเท่าไหร่จากราคาป้าย ลด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือร้อยละสามสิบห้า มันคือตัวเดียวกันนะคะ ทีนี้มาแบ่งวรรคค่ะ นี่คือวรรคที่หนึ่งใช่ไหมคะ และก็นี่คือวรรคที่สองนะคะ เรามาวางแผนแก้โจทย์ปัญหากันค่ะ โดยใช้หลักของบาร์ชาร์ตนะคะ มันก็จะเป็นแท่งสีขาวนะคะ เป็นแท่งสีอะไรก็ได้ช่างมันเถอะขอให้มันเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ในที่นี้คุณครูแซนดี้ให้มันเป็นสีขาวนะคะ เครื่องดูดฝุ่น ทั้งหมดเนี้ยแทนราคาเครื่องดูดฝุ่นนะคะ แปดพันหกร้อย บาท ลดราคาแท่งเนี้ย แท่งเนี้ยมันคือ แปดพัน แบบนึงนะ แท่งเนี้ยมันคือ แปดพันหกร้อย บาทนะคะ มันก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ลดราคาให้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นครูแซนดี้ก็กะ เฮ้ย สามสิบห้า ก็คือตรงนี้แล้วกัน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไอ้คือส่วนที่คุณครูแรงเงาสีเขียวเนี่ย เพราะฉะนั้นสิ่ง โอ้ย โอ้ย ครูแซนดี้วาดอะไรวะ อ่ะ เป็นเส้นอย่างนี้แล้วกัน เออ แต่เสียเวลาหน่อย อ่ะ โอเค อ่ะ เป็นเส้น อันนี้คือเส้นที่คุณครูแซนดี้แรงเงานะคะ ด้วยสีเขียว มันบ่งบอกอะไร มันก็บ่งว่า บ่งบอกบอกว่า ลดราคา สามสิบห้า ลดราคา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้ตรงเนี้ยล่ะค่ะ คือสิ่งที่โจทย์ต้องการรู้ว่า แล้ว สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันลดเป็นเงินกี่บาท ไม่ใช่ลด สามสิบห้า บาทนะจ๊ะเด็กๆ จะต้องเอาไปคำนวณทางคณิตศาสตร์อีกรอบนึงนะ อ้าว โอเค นะคะ โอเค เรามาคำนวณกันเลยค่ะ โอเค มาคำนวณกันเลย เอาบรรทัดที่เราเว้นวรรคไว้มาเขียนค่ะ วิธีทำ เอาบรรทัดที่หนึ่งมาเขียนค่ะ ข้างติดป้ายราคาเครื่องดูดฝุ่น แปดพันหกร้อย บาท เอาสิ่งบรรทัดที่สองที่เราเว้นวรรคไว้ว่าลดราคาให้ สามเปอร์เซ็นต์ จากราคาป้ายนะคะ แล้วเราก็เอาบรรทัดที่สองนะคะ มาแปลงให้อยู่ในสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์นะคะ ลดราคา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันคือ สามสิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย ค่ะ จากราคาป้ายนะคะ จากราคาป้ายนะคะ นักเรียนจะสังเกตว่าคุณครูแซนดี้ข้อนี้ไม่เห็นมีคำว่าของเลย นะคะ ครูปกติทุกข้อมันมีคำว่าของและของคือเครื่องหมายคูณ ข้อนี้ไม่เห็นมีคำว่าของเลยค่ะ ครูแซนดี้ ข้อนี้ไม่ต้องเอามาคูณหรอคะ ไม่ใช่ค่ะ โจทย์บางทีโจทย์จะไม่ได้หลอก ไม่ได้บอกเรามาว่าจะต้องมีคำว่าของเสมอไป แต่นักเรียนจะต้องรู้ว่าถ้า สามสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากราคาป้าย มันจะต้องเอามาคูณกับราคาป้ายด้วยนะคะ อย่า อย่าเพิ่งตัดสินใจว่าถ้าไม่มีคำว่าของก็ไม่ มันก็ไม่ต้องคูณเลยใช่ไหมคะครูแซนดี้ ไม่ใช่นะคะ โจทย์มันชอบพลิกแพลงค่ะ นักเรียนจะต้องรู้นะคะ นักเรียนจะต้องอ่าน keyword ของมันให้เข้าใจ ตีโจทย์ให้แตก แล้วนักเรียนจะรู้ว่ามันสามารถจับคูณกันได้โดยที่บางครั้งไม่ต้องมีคำว่าของนะคะ เข้าใจไหมคะ อ่า ทีนี้คูณ แปดพันหกร้อย บาท อ่า เรามาตัดกัน ตัดเลข ถ้าตัดได้ตัดเลยนะคะ ศูนย์ตัวนี้ตัดศูนย์ตัวนี้นะคะ ศูนย์ตัวนี้ตัดศูนย์ตัวนี้ เพราะฉะนั้นบรรทัดบนเหลือ สามสิบห้า ตัวนี้เหลือเป็น แปดสิบหก นะคะ ตัวนี้เหลือเป็น หนึ่ง ช่างมันไม่ต้องสนใจ หนึ่ง หารอะไรก็ได้ตัวนั้น จากนั้นจับเลข สามสิบห้า คูณกับ แปดสิบหก สามสิบห้า คูณ แปดสิบหก ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ สามสิบห้า คูณ แปดสิบหก มันคือ สามพันสิบ บาท หูย ลดเยอะเนาะ จากราคา แปดพันหกร้อย ลด ลดนะคะ ลดราคาตั้ง สามพันสิบ บาทนะคะ ลดราคาตั้ง สามพันสิบ บาท เพราะฉะนั้น ตอบค่ะ ห้างลดราคาเครื่องดูดฝุ่น สามพันสิบ บาท เป็นไงคะ พอจะเริ่มเข้าใจแล้วเนาะ ถ้าไม่เข้าใจนะคะ เปิดย้อนดู และสิ่งที่จะทำให้นักเรียนเข้าใจมากขึ้นนะคะ ก็คือการที่นักเรียนฝึกทำไปด้วยในขณะที่คุณครูแซนดี้สอน บางทีนักเรียนเห็นโจทย์ปุ๊บ อย่าเพิ่งรอให้ครูแซนดี้สอน ลองคิด ไปก่อน เราจะได้รู้ว่า เฮ้ย ทำไมเราคิดได้ตรงเหมือนครูแซนดี้ ทำไมเราคิดไม่ได้ตรง ตรงนั้นแหละค่ะ มันจะทำให้เราเกิดปัญหา และเราจะหาคำตอบนะคะ จากปัญหาที่เราได้ด้วยตัวของนักเรียน มันจะเกิดการจดจำได้อย่างยาวนานและถาวรนะคะ นี่คือหลักการเรียนนะคะ ไม่ใช่นั่งฟังไปครึ่งชั่วโมง ฟัง ฟัง หูฟัง หูซ้ายทะลุหูขวา ไม่มีผลนะคะ เด็กๆ จะต้องเห็นโจทย์ปุ๊บ พอคุณครูแซนดี้ขึ้นข้อสามเนี่ย ครูแซนดี้ stop กด stop ก่อนแล้วลองทำเองสิ แล้วดูซิคำตอบได้ตรงกันไหม เมื่อนักเรียนลองคิดในกระดาษแล้วลองกด play ให้ให้ครูแซนดี้เล่น แล้วดูซิว่าสิ่งที่นักเรียนเข้าใจกับสิ่งที่คุณครูแซนดี้อธิบายมันตรงกันไหม แล้วปรับให้มันตรงกัน จูนให้มันตรงกันนะคะ และสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้นักเรียนจำได้อีกก็คือ นักเรียนจะต้องลองทำแบบฝึกหัดด้วยตัวของนักเรียนเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูแซนดี้ขอลาไปก่อนค่ะเด็กๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ